จากนั้นก็สิเทพื้น แต่ตอนเทพื้นนี่คิดว่าต้อง กินบักนาวต้นนี้ให้เบิดซะก่อนครับจึงจะได้เทพื้นเห็นบ่ครับเตรียมตัวที่สิเทพื้นแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ครับ อุปสรรคใหญ่อยู่ที่ต้นมะนาวเด้อครับพี่น้องครับต้องกินบักนาวให้เบิดก่อนก็สันเทพื้นบ่ได้ครับงานเดินต่อบ่ได้ครับงานบ้านหลังนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักฮักแพงสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ พบพ้อกันมื้อนี้พิกัดที่บ้านดอนยานางอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ ครับได้พาทุกท่านมาเบิ่งบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ ซึ่งเนื้องานอยู่ในขั้นตอนยกโครงมุงหลังคานะครับ เป็นบ้านขนาดเสา 12 ต้น ครับในรายละเอียด แบบใดจังใดเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับทุกคนครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลังคา1 step นะครับเนื้องานตอนนี้คือยกโครงมุงหลังคานะครับ ยกโครงมุงหลังคานะครับตั้งเสายกโครงมุงหลังคาครับ ขนาดบ้านนะครับขนาดตัวบ้านเดี๋ยวมาดูขนาดตัวบ้านกันครับทุกท่านครับ ครับหน้าบ้านกว้าง 7 เมตรนะครับ2ล็อกนะครับล็อกละ3เมตร50นะครับแล้วก็ลึกเข้าไปอีก3ล็อก ล็อกละ3เมตร50นะครับก็เป็น7คูณ 10.5 นะครับพื้นที่ใส่ซอยหมองนี้ก็อยู่ที่ 73.5 ตารางเมตรนะครับยังบ่ทันได้มีระเบียงเลยครับพี่น้องครับ ยังไม่ได้ทำหลังคาระเบียงนะครับเนื้องาน คือยกเฉพาะตัวบ้านหลักยกโครงมุงหลังคานะครับทุกคนครับ ครับมาเบิ่งในค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ครับพี่น้องครับในส่วนของเสา ใช้เสาขนาดหน้า6นิ้วคูณ6นิ้วนะครับเป็นเสาปูน ครับเป็นเสาปูนสำเร็จนะครับ เสาชุดนี้เจ้าบ้านซื้อมาในราคา เมตรละ320 บาทนะครับจำนวน12ต้น ก็ใส่เนื้อเสาใส่ความยาวเสาร่วมไป ทั้งหมด48 เมตรนะครับซื้อมาในราคาเมตรละ320 บาทนะครับในส่วนของค่าเสาก็อยู่ที่ 15,360 ครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับหน้าบ้านนะครับกว้างล็อกละ3เมตร50ครับพี่น้องครับ แบ่งออกเป็น2ล็อกนะครับเด้อแล้วก็ ยื่นเข้าไปทางหลังอีก3ล็อกล็อกละ3เมตร50คือกันครับ ครับในส่วนของเสาผ่านไปแล้วเรียบร้อย ขนาดของตัวบ้านครับรู้กันแล้วเรียบร้อยนะครับระเบียงหน้าบ้านยังไม่ทำครับทุกท่านครับ มาเบิงขนาดของหลังคานะครับนี่ครับหลังคา ยื่นชายซ้ายขวา ออกจากตัวบ้านไปแล้วก็สีอยู่แปรใช้ความยาวอยู่ที่9เมตรนะครับพี่น้องครับ หน้าบ้านกว้าง9เมตรแล้วก็ยื่นหน้ายื่นหลังแล้วรวมอยู่ที่ 12.7 0 เมตรนะครับ 12.7 เมตรครับพี่น้องครับ พื้นที่หลังคาก็สิอยู่ที่ 114 ตารางเมตรครับพี่น้องครับ อันนี้ บอกให้รู้จักว่าเพื่อถ้าว่า ในการจ้างช่างถ้าจ้างเป็นตารางเมตรละ200 230 250แล้วแต่สิคุยกันก็สิได้รู้จักว่าค่า ยกโครงมุงหลังคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ ครับบัดที่นี่เรามาเบิ่งในส่วนของ เหล็กโครงสร้างนะครับนี่ครับพี่น้องครับเหล็กโครงสร้าง สิเป็นเหล็กอเสและเหล็กจันทันนี่เพิ่นใส่เหล็กขนาดกล่อง3นิ้วคูณ นิ้วครึ่งครับพี่น้องครับ ใส่ความหนาที่ 1.5 มิลนะครับ ความหนา 1.5 มิลนี่ราคาณ ตอนนี้อยู่ที่เส้นละ630 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับราคาเหล็ก3นิ้วคูณนิ้วครึ่งขนาดมิล5นะครับเส้นละ630 บาท ในส่วนนี้เจ้าบ้านเพิ่นใส่ไป35เส้นครับพี่น้องครับใช้จ่ายไป35เส้น คูณด้วย630ก็ตกไปที่ 22,050 บาทนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับ เหล็ก อาเซกับเป็นเหล็กกล้อง3นิ้วคูณนิ้วครึ่ง3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็จันทันก็3นิ้ว คูณ1นิ้วครึ่งนะครับ เป็นเหล็กกล่องกามันไนส์นะครับพี่น้องครับเพิ่นว่างจันทันกับว่าง ประมาณเมตร 16นะครับเพราะว่าห้องกว้าง3เมตร50ว่าง3ช่วงครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับ ว่างประมาณ1เมตร16ใส่จันทันทั้งเบิด หลังนี่ก็ใส่ไป9ตัวครับพี่น้องครับ ครับมาดูในส่วนของ แปครับพี่น้องครับแปนี่เพิ่นใส่เหล็ก กล่องไม้ขีดนะครับเด้อ ขนาด2นิ้วคูณ1นิ้วครับพี่น้องครับเพิ่นใส่มิลหาคือกันครับ เพิ่นซื้อเข้ามาทั้งเบิดกะ40เส้นครับพี่น้องครับ40เส้นแต่ว่าในการเฮ็ดแปนี่เพิ่นทำแปไปทั้งหมด16ตัว ยาวตัวละ9เมตรมันก็สิใส่เหล็กไปแค่24เส้นนะครับอันนี้ แล้วก็ยังมีอีกลูกตั้งอีกครับที่เพิ่นใส่นะครับลูกตั้งก็เบิดไปประมาณสัก3เส้นครับพี่น้องครับ รวมแล้วค่าใช้จ่ายในส่วนของเหล็กกล่อง2นิ้วคูณ1นิ้วนี่ก็ เพิ่นใส่จ่ายไปในราคาณตอนนี้นะครับเส้นละ390 บาทก็อยู่ที่ 15,330 ครับพี่น้องครับ อันนี้ในส่วนเฉพาะที่เพิ่น ใส่ไปนะครับแค่27เซนแต่เพิ่นสั่งเข้ามาก็40เซนครับนะครับยังเหลือกล่องที่ด้านข้างอีกนะครับพี่น้อง ไว้ใส่ซอยใน ส่วนต่อไปครับ ครับนี่คือส่วนของ แปโครงหลังคานะครับเรียกว่าโครงหลังคานะครับ มีอเสจันทันแล้วก็แป ครับจากนั้น มาเบิ่งในส่วนของแผ่นมุงครับพี่น้องครับ แผ่นมุงนี่เพิ่นมุงด้วย เมทัลชีตนะครับเป็นสีซิงค์ครับพี่น้องครับ เป็นสีซิงค์นะครับเด้อครับสีอลูซิงค์เฮานี่ครับเบอร์30เพิ่นซื้อมาในราคาเมตรละ100 บาทนะครับแล้วก็มาใส่ ครอบ ตัดด้วยครอบเขียวนะครับแล้วก็เชิงชายสีโอ๊ก ครับหนา20ครับ ไม้เชิงชายนี่ก็เบิดไป11 แผ่นครับพี่น้องครับ อันนี้ที่เจ้าบ้านที่ช่างเพิ่นให้ข้อมูลมาเลยครับเด้อ ครับในส่วนของแผ่นหลังคาครับมาดูในส่วน ในการใช้จ่ายที่แผ่นหลังคานะครับ ใส่ไปทั้งเบิด12 แผ่นครับพี่น้องครับ12 แผ่นแต่ละแผ่นยาว 12.7 เมตรนะครับก็รวมแล้วก็ใส่ความยาวอยู่ที่152 เมตรนะครับก็จ่ายไปเมตรละ100 บาทครับพี่น้องครับก็ในส่วนนี้ครับ ใส่จ่ายไป 15,200 บาทนะครับทุกท่านครับ ครับจากนั้นก็สิมีครอบข้างนะครับที่เห็นครอบข้างครอบหน้า นะครับที่พี่น้องเห็นกันก็ใส่ไปประมาณ33 เมตรนะครับในส่วนนี้ ครับในส่วนของขอบข้างใส่ไป33 เมตร กระจายไป 3,300 ครับ จากนั้นก็เป็นในส่วนของสกรูนะครับพี่น้อง สกรูมุ้งนี่เพิ่นบอกว่าซื้อมาตัวละ3 บาทนะครับ ใส่จ่ายไปเฉพาะสกรูมุ้งนี่ก็ 3,000 แล้วครับพี่น้องครับ ครับนี่ในส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ ครับ นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ขนาดหน้าบ้านกว้าง7 เมตรลึก10 เมตรครึ่งนะครับ ครับ งานคานยังไม่ทำครับพี่น้องครับงานพื้นยังบ่เทนะครับแต่เหล็กงานคานเพิ่นเตรียมมาแล้วครับเหล็กปูน หินทรายเตรียมเข้ามาแล้วครับมือ อื่นครับพรุ่งนี้นะครับคิดว่า ครับสร้างก็สิเข้ามาเทคานกันแล้วครับ จากนั้นก็สิเทพื้นแต่ตอนเทพื้นนี่คิดว่าต้อง กินบักนาวต้นนี้ให้เบิดซะก่อนครับจึงสิได้เทพื้นเห็นบ่โอ้ยแต่เสียดายครับพี่น้องครับหมูนี่บักนาวดกดกครับพี่น้อง ครับ ครับเอาเพิ่นกำลังตอนครับตอนทุกงาทุกงาเลย ครับเตรียมตัวที่สิเทพื้นแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ครับ อุปสรรคใหญ่อยู่ที่ต้นมะนาวเลยครับพี่น้องครับต้องกินบักนาวให้เบิดก่อนก็สันเทพื้นบ่ได้ครับงานเดินต่อบ่ได้ครับงานบ้านหลังนี้ครับ ครับมาดูในส่วนของค่าช่างครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้รู้จัก ค่าช่างนะครับ บ้านหลังนี้บอกก่อนเป็นผลงานของช่างเอนะครับช่างเอนี่เพิ่นอยู่บ้านหนองยะป้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับบ้านหนองยะปล้อง อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร มีปัญหาเรื่องงานปูนงานบ้านต้องการที่จะปรึกษาโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0819085317ด้วยครับพี่น้องครับกริ้งกลางไปหาเราโหลดสอบถามแนวสร้างเอแนวนั้นแนวนี้ครับกันเองครับ สร้างใจดีครับ ครับเพิ่นมาเฮ็ดบ้านหลังนี้ในการรับงานบ้านหลังนี้นะครับเพิ่นคิด ราคาการทำงานอยู่ที่ คิดจากเสานะครับต้นละ 2,000 ครับพี่น้องครับเสาหน้า6ยาว4เมตร12ต้นคิดไปในการยกตั้งทำโครงมุงหลังคาคิดไป 2,000 บาทครับพี่น้องครับ ในส่วนนี้เจ้าบ้านกระจายไป 24,000 นะครับ เป็นบ้านตอนนี้ยังเป็นหลังคาสเต็ปเดียวนะครับยังไม่ได้ทำระเบียงครับพี่น้องครับ ครับมาสรุปเลยแล้วกันครับ ค่าใช้จ่ายค่าวัสดุเจ้าบ้านจ่ายไปนะตอนนี้อยู่ที่ 80,000 กว่าบาทครับตามที่ผมเว้ามาข้างต้นนะครับพี่น้องครับ 80,000 นิดๆมาบวกค่าช่างเข้าไปอีก 24,000 รวมแล้ว ตัวเลขกลมๆอยู่ที่ 110,000 นะครับพี่น้องครับ นี่ครับคือการยกโครงมุงหลังคาณปัจจุบันนะครับเด้อ ครับณ วันนี้ วันที่ 3 พฤษภาคมครับพี่น้อง 2565 ครับ บอกเวลาไว้พร้อมจะได้เอาไปเปรียบเทียบว่าเพิ่นเฮ็ดตอนนั้นเดือนนั้นเดือนนี้เบิดเท่านั้นเท่านี้ครับ ให้ได้เบิ่งเป็นไอเดียเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะ ยกบ้านนะครับทำโครงหลังคาในเนื้องานลักษณะนี้ดูเป็นตัวอย่างได้ครับพี่น้องครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ตาอ๊อดด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาพี่น้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผมครับขอบคุณและสวัสดีครับ